มีคำถามเกี่ยวกับยาครับ ทำไมน้องถึงยังไม่นิ่งทั้งทั้งที่ทานยา Risperidone แล้วก็ยาสมาธิสั้นด้วย นะเข้าใจว่านะครับว่าคุณหมอเนี่ยให้ยาสองตัวนี้เนี่ยในกรณีที่น้องๆเนี่ยมีอาการทางด้านอารมณ์ มีอาการทางด้านความไม่นิ่ง และมีอาการทางด้านของสมาธิสั้น ซึ่งแน่นอนครับว่าอาการต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในอาการร่วมที่เกิดขึ้นในเด็กออทิสติก หรือเป็นเพียงแค่โรคของสมาธิสั้นและ hyper ที่เราเรียกว่า เอ ดี เอช ดี อย่างเดียวก็ได้ อาการต่างๆเหล่านี้ต้องบอกเลยครับว่าการใช้ยานั้นต้องมีการปรับขนาดยา และมีการ กำหนดช่วงระยะเวลาของการใช้ยาที่เหมาะสม และต้องไม่ลืมนะครับว่า ยาตัวสมาธิสั้นที่เป็นตัว กระตุ้นสมองนะในกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นชื่อยาว่า เมทิลเฟนิเดต ซึ่งมีชื่อการค้าหลายชื่อมากเลยนะครับ ทั้ง Ritalin ทั้ง Concerta ทั้ง อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายที่เป็นชื่อ การค้าจากบริษัทเยอะแยะมากมายครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีผลข้างเคียงในระยะเริ่มต้นของการใช้ยา ค่อนข้างมากเลยครับ จะต้องใช้ยาไปแล้วก็ดูผลลัพธ์ของยาอย่างน้อย สอง สัปดาห์ครับ ถึงจะบอกได้ว่าน้องเนี่ยสามารถทนกับขนาดยาฤทธิ์ยาขนาดนั้นได้หรือเปล่า โดยที่ อาการแรก ที่ปรากฏให้เห็นนั้นก็คือเรื่องของการอยู่ไม่นิ่งเพิ่มขึ้นด้วยครับ